อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ มีพริก มีกระเทียม หอมแดง ปลาทู ต้นหอมผักชีนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็จะมีหอมแดงนะคะ หอมแดงเสร็จแล้วก็กระเทียม พริกแดง มะนาว ต้นผักชี ต้นหอมนะคะ ส่วนกะหล่ำปีนี้เราจะเอาไว้ต้มจิ้มกับแกล้มนะคะ กับดอกกะหล่ำด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาปลาทูไปทอดให้หอม ให้เอาพริกไปคั่วนะคะ คั่วจนหอมแล้วจะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ให้เราเอาปลาทูมาใส่จานที่เราคั่วไว้แล้ว เอาหอม เอากระเทียมพริกแดงมาโขลกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะโขลกจะเป็นสภาพนี้นะคะ ให้เราแกะเนื้อปลาทู แกะจนก้างออกหมดเลย แล้วเราก็เอาเนื้อปลาทูมาโขลกนะคะ อันนี้คือสูตรเด็ดเลย คือน้ำปลาร้าของเรา เอาไปใส่กับน้ำต้มสุกนะคะ ใส่กับน้ำต้มสุกสัก2ช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ละลายให้เป็นอย่างนี้นะคะ ให้ละลายให้เข้ากัน เทส่งลงไปในครกเลยนะคะ ที่เราโขลกเอาไว้ แล้วเราก็คนน้ำปลาร้าให้เข้ากันที่เราโขลกเอาไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นสภาพเนี่ยแบบนี้นะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป ปรุงรสตามใจชอบเรานะคะ ว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็เอาผักกะหล่ำนะคะ ไปล้างน้ำจนสะอาดนะคะ แล้วก็ต้มผักไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เละๆเลยชอบกินนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนก็ให้ทุกคนไปลองทำกันดูนะ